สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊ง My Little Pony
Wow.
พวกเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการหาค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าค่า g นั่นเองค่ะ
โดยวิธีการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่าย มีวิธีการดังนี้ค่ะ
โดยเราจะใช้อุปกรณ์ดังนี้ 1. ลูกเทนนิส 2. เชือก 3. ตลับเมตร เราจะใช้ตลับเมตรในการกำหนดความสูงในจุดที่เราจะแกว่งลูกเทนนิส โดยมีความสูงดังนี้ 0.5 เมตร 0.6 เมตร 0.7 เมตร 0.8 เมตร และ 0.9 เมตรค่ะ
การแกว่งลูกเทนนิสความสูง 0.5 เมตร ครั้งที่ 1 ใช้เวลา 14.34 วินาที ครั้งที่ 2 ใช้เวลา 14.11 วินาที ครั้งที่ 3 ใช้เวลา 14.30 วินาที
เมื่อเราได้ผลการทดลองในแต่ละจุดความสูงเรียบร้อยแล้ว จะสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ค่ะ ในความสูงที่ 0.5 เมตร เวลาในการทดลองครั้งที่ 1 เท่ากับ 14.34 วินาที ครั้งที่ 2 14.11 วินาที และครั้งที่ 3 14.3 วินาที ในความสูงที่ 0.6 เมตร เวลาในการทดลองครั้งที่ 1 เท่ากับ 14.74 วินาที ครั้งที่ 2 15.59 วินาที และครั้งที่ 3 15.32 วินาที ในความสูงที่ 0.7 เมตร เวลาในการทดลองครั้งที่ 1 เท่ากับ 17.01 วินาที ครั้งที่ 2 16.74 วินาที และครั้งที่ 3 16.44 วินาที ในความสูงที่ 0.8 เมตร เวลาในการทดลองครั้งที่ 1 เท่ากับ 17.79 วินาที ครั้งที่ 2 18.08 วินาที และครั้งที่ 3 17.81 วินาที ในความสูงที่ 0.9 เมตร เวลาในการทดลองครั้งที่ 1 เท่ากับ 19.11 วินาที ครั้งที่ 2 19.41 วินาที และครั้งที่ 3 19.14 วินาทีค่ะ
หาค่าเฉลี่ยเวลาที่ความยาวเส้นเชือก 0.5 เมตร นำ 14.34 บวก 14.11 บวก 14.30 หารด้วย 3 ค่าเฉลี่ยเวลาที่ความยาวเส้นเชือก 0.5 เมตร จะได้เท่ากับ 14.25 วินาที หาคาบ สูตรหาคาบคือ t เท่ากับเวลาส่วนด้วยรอบ เท่ากับ 14.25 หารด้วย 10 จะมีค่าเท่ากับ 1.425 วินาที สูตรในการคำนวณหาค่า g แบบ Simple Harmonic g เท่ากับ 4 พายกำลังสองคูณ L ส่วนด้วย t กำลังสอง โดย L เท่ากับ 0.5 เมตร t เท่ากับ 1.425 วินาที G เท่ากับ 4 คูณ 3.14 ทั้งหมดกำลังสองคูณ 0.5 หารด้วย 1.425 ทั้งหมดกำลังสอง ค่า g แบบ Simple Harmonic จะได้เท่ากับ 9.71 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หาค่าเฉลี่ย g แบบ Simple Harmonic นำค่า g ที่ได้จากการหาทั้ง 5 ความสูง หารด้วย 5 จะได้เท่ากับว่า 9.71 บวก 10.23 บวก 9.86 บวก 9.85 และบวกด้วย 9.60 หารด้วย 5 ค่า g เฉลี่ยแบบ Simple Harmonic จะมีค่าเท่ากับ 9.85 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของค่า g หาได้จากค่าที่ได้จากการวัด ลบค่าจริงคูณ 100 ส่วนด้วยค่าจริง จะได้เท่ากับ 9.85 ลบ 9.81 คูณ 100 ส่วนด้วย 9.81 เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของค่า g มีค่าเท่ากับ 0.4%
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองสรุปได้ว่า การหาค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก โดยวิธีการปล่อยแบบ Simple Harmonic ทั้ง 5 ความยาว หาค่าเฉลี่ยของค่า g ได้เท่ากับ 9.85 และหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนได้เท่ากับ 0.4%
พวกเราแก๊ง My Little Pony ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
And I'll be right here with you till the end. I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.